มดวิภาวีสีทองหัวเสาวัย ยี่สิบสี่ ปี ก่อนหน้านั้นฟอร์มยังไม่โดดเด่นแต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม หากยังจำกันได้ในเกมที่แจ้งเกิดของเธอคือศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นัดชนะแคนาดา เธอเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดที่สำคัญคือยังได้เล่นลีกอาชีพโคโววีลีกเกาหลีด้วยไกลวิมลรัตนพันธ์บอลเร็ววัย ยี่สิบเอ็ด ปีเพิ่งติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นได้เพียง สาม ทัวร์นาเมนต์ ซี วี ลีก สอง สนาม และศึกชิงแชมป์เอเชียที่โคราช สุดท้ายสร้างความฮือฮาด้วยการได้เล่นวีลีกญี่ปุ่นกับโทเรแอโร เฟิร์นวริศราศรีทาเลิศหัวเสาดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ถือเป็นอีกหนึ่งนักตบสาวที่ต้องจับตามองในอนาคต เพราะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในปีนี้ทั้งใน ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก รวมทั้งอยู่ในชุดเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา